ถ้าว่าเป็น 1.9 นะครับต้องใช้รอบอยู่ประมาณ 2,000 รอบนะครับ มันเลยก็จะดังปู้ปู้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับถอปู้ดีครับสวัสดีครับ มาใส่ถอปู้ใส่ถอปู้ มีหลายคนถามมานะครับว่าใส่ถอปู้ใส่แบบผือนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาไว้นี่นะครับ มันจะยังนอดอยู่4ตัว เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ตรงเกออกนะครับแล้วก็ข้างล่างอีก2ตัวนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง เราก็ทำการแกะน็อตตรงนี้นะครับเพื่อจะเอาเป็นถอออกนะครับ แล้วเราก็ได้เอาเป็นถอบูที่ว่าได้ทำนะครับกวมข้าไปเลยนะครับ เราก็มาเข้าขั้นตอนแกะก่อนนะครับ ต้องแกะตอนเครื่องเย็นๆนะครับ แข็ง หลอนกันลาเทม ต้องแกะน็อตออกทั้งหมดทั้งสี่ตัวนะครับ รุ่น 1.9 นะครับ4ตัวทั้งหมดเลยไหมนะครับไม่ว่ารุ่นไรนะครับ ลดมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ใส่ถอปูนะครับ ออกมาเลยนะครับ3ตัวขาดอีกตัวหนึงมันแค่
ใช่จ้ะ
แข้งดองเลยตัวนี้ หลุด
มองไปนะ
ใช้วิชาส่วนตัวนะครับ
กำลังที่รถไม่ได้ร้อน
เจเบอร์14นะครับเพื่อที่จะมาทำการแก้ โน้ตโค้งปลายถอนะครับเป็นถอนะครับ นี่นะครับซี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจบล็อกนะครับ รอน เราก็ทำการดึงออกมานะครับ ถอนูรุ่นหลาแต่ไรเดียว โอ้รอน หยิบป้ามาดิ นี่นะครับ ก็ทำการเกะออกมาเลยนะครับดึงออกมาพันนี้นะครับ แต่ว่าข้อถอมันร้อนนะครับ ระวังมือพองนะครับ ห้าพานะครับ มาแงะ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 ออกนะครับ นี่นะครับออกมาเลยนะครับ เราก็เอาถอปูมาสวมใส่ได้เลยนะครับ อันนี้คือถอปู คอยดูการคอยดู ความเสียงนะครับว่าถอปูมันดังแบบไหนนะครับ เป็นของผมนะครับจะขึ้นงานตรงลุ้นนะครับ เราก็ทำการประกอบรบเหมือนเดิมนะครับ ถอดนอกจากรูไหนก็ใส่รูนั้นนะครับ วิธีประกอบใส่ท่อปู ง่ายๆไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ ให้ช่างทำ300-400 ราว ของผมนะครับจะเป็นงานขึ้นงานนะครับจะขึ้นงานตรงลุ้นนะครับเป็นถอปูนะครับ จะมี 1.9 แล้วก็วีโก้และยังถูกลุ้นนะครับ ใครอยากได้ปูปูก็ตักเช็ดมานะครับ เราก็มาทำการกวางเสียงตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ เป็นเดี๋ยวผมให้ไปก็ตรงรุ่นเลยนะครับ เราก็มาหลายน็อต ให้มันเน้นนะครับ คันตานูทีคันตานีทีให้มันเน้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ประกอบไปเสร็จทีเรียบร้อยแล้วนะครับต่อปู ไปถ่ายรถเลย ปู ถ้าว่าเป็น 1.9 นะครับต้องใช้รอบอยู่ประมาณ 2,000 รอบนะครับ มันเลยก็จะดังปู้ปู้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับต่อปู้แต่ว่าใครสนใจต่อปู้รุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับทางแชทผมเลยพี่น้อง เราก็มาเล่นนะเป็นนะครับว่ามันรัวมากนะครับ นี่ก็ไม่รัวนะครับ หน้าเผาหน้าเผา ของผมเป็นถอหน้าเผานะครับ แต่ว่าใครอยากให้ติดตั้งรุ่นไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนมีหมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเด็ดๆจัดกับผมจัดต้องจัดเลยครับต่อปู้ต่อปู้